เวอร์มาได้ทั้งหมด สนุกกูเลย
เอ้ยถ้าเมื่อกี้กัดโอเวอร์ก็เข้าปะเพราะเมื่อกี้พี่เช็คแบบ
ไม่เช็คมันมี5,000 2ใบก็เป็น10,000
แล้วก็ฮิ
ก็เป็น
ว 2ขี1 30 40
ไม่รู้กาไปงั้นแหละ ถ้าเรื่อยก็จะเกินมา45,000
ลูกเต๋า ลูกเต๋าสีอะไร
หมดเหมือนกันแล้วตอนนี้ สับผมยัง
สับอีกรอบหนึ่งก็ได้
สับอีกรอบนึงเลย
ก็สับไปเลยเมื่อกี้
ก็จำไม่ได้มัน
นั่งสับต่อๆอยู่ เฮ้ยแต่อย่างน้อยอาทิตย์นี้ก็มี
ไอ้เหี้ยออกกินหนึ่งเดียวเลย
เอ้ยไอ้เหี้ยแม่งจะสับ
แน่กินหนึ่ง
สอง
ไม่รู้อ่ะ
ที่เริ่มก่อนเลย ที่เริ่มก่อนเลย เฮ้ยวันนี้เป็นอะไรเนี่ยพี่
ว่าอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยกินหนึ่งเดียวเลย
วันนี้อะไรครับเนี่ย พี่เปลี่ยนใบหนึ่งแล้วกัน เปลี่ยนไปหนึ่งดีป่าวะ
ไอ้เหี้ย
เปลี่ยนไปเยอะแหละ
อะไรวะ
อุ้ย
แม่ง ถอยได้แต่เล็กตับ
แล้วแบบทอยหนึ่งอ่ะกี่ตา
เล็กหนึ่งหลายตาแล้วเนี่ย
4 ถึง 5 ตาที่เลขหนึ่งอย่างเดียวเลย
เล็กหนึ่งเดียวเนี่ยตั้งแต่นั้นมาเล่นเล็กหนึ่งอย่างเดียวเลยแบบโอ้เป็นเหี้ยแล้วเนี่ย
แต่วันนี้ดีหน่อยที่แบบมัน
เขาเลยลืมก่อนไง
ที่เดียวก่อนนะ เทิร์นพี่ตัวหนึ่ง ไลท์ประตูกระทับ ตัวหนึ่ง โซ่หนึ่ง แสดง แดนดาราหนึ่งใบ แสดงแดนดาราหนึ่งใบ ค้นหาเกรดสองหนึ่งใบ มันดีตรงนี้แหละ <laughs> มันดีตรงนี้แหละพี่
เห็นไหม
จบแล้วสับเลยผ่านเลย
กี่โมงแล้ววะ
<laughs> กี่โมงละ
4:57ตอนนี้ก็พอแล้ว
โอเคเฮ้ยตอนนี้พอแล้วเหรอ
จบแล้วนะ
เล่นกีตาร์ตอนเนี้ย
ดูดิ
5เหรอ
5 6 ตามั้ง
เฮ้ยได้อยู่มั้งพอพรุ่งนี้ก็เล่นอีกจบละพอพรุ่งนี้ก็เล่นอีกเนี่ย
จัวนะ จัวหนึ่ งไล่ทับจุดหนึ่ง
รักกีเวลก็ไม่
ตีฮิตจัวหนึ่ง
โอ้ยดีจนหนึ่งเหรอยอม
เช็คนิว
เอ็กอ่ะจวดเลย
จัวหนึ่ง
ประเดิมพี่จวหนึ่ง
จบเทิร์น
ไลท์ ปั้มหนึ่ง แสดง จิบหนึ่งใบ ตัวหนึ่ง ยืนเท่าไหร่
8,000
อุ้ยก็เข้านี่ถ้ายืน8,000ข้อ ยัสโซ เปิด7 1 2 3 4 5 6 7 อุ้ยทำไมวะ เจอไปเดียวไม่ได้เอาไม่ได้
เอาอีกไหม
ไม่เอาไม่เอา พอแล้วพอแล้ว พอแล้วเพราะว่ามันไม่มี
มั่นใจ อ๋อไม่มีนะ
แต่ใบเดียวไม่ได้คลิป8,000 ตี
ปล่อย เช็คไม่มี
10 20เช็คไม่มี
ปล่อย เช็คไม่มี
นี่ ได้จริง
ได้เจอ ไลท์ ความหนึ่ง ขึ้นมืออุ้ยผิดด้าน เช็คไม่มี
หวานเจี๊ยบ
หวานดิคอ เอาไงดีทิ้งมือหนึ่ง นั่นเอาไปขึ้นมือ ดาเมจเช็คไม่มี
ยิงแยะ ยิงแยะ
คอ
นี่ก็ยิงจังเลย
ยิงจนพุน <laughs> 15ตี
โอ้ย5ไป เช็คสแตนบวก5,000
5ตี12ตี
อ่ะลุ้นเจอเข้า
เช็คฮิว
เฮ้ย เช็คไม่มีโถ่เอ้ย
เอ๊ะ
หายปะ ก็เดินที่ส่วนหนึ่ง ไลท์ ช่องแหวน พอความหนึ่ง หยิบ คนหล่อ <laughs> ได้รับหนึ่งคลิป
มา เฮ้ยเฮียวางอยู่บ้านพ่อ
ใจเย็นใจเย็น
สัตว์เลย ไอ้ห่าคุยกันเสียงดังอยู่นั่น
เปิด
แล้วเปิดหนังโป๊แข็งแม่ง
ใจเย็นใจเย็นจะต้องไปเซ็นเซอร์อีก เปิดแดนดาวลา
เปิดแดดเอวี
1 2 3 4 5ใจเย็นวัยรุ่นใจเย็น
ทะเลาะกันดีนะกูเปิดให้ใจแตกแม่ง
173 3จะไล่ พี่หน่อย
เออจากไรวะเรา
ความหนึ่ง ตัวหนึ่ง
เออ
ต่อยกันเลยพี่ต่อยเลย
เอาเลยพี่เอาเลยเอาเลยเอาเลย
อย่าไปยอมคนไทยเราอย่าไปยอม
เออคนไทยใจนักเลง เอาไม่ขออีกตัวหนึ่งอ่ะ
ผมต้องคอยตัวหนึ่งนี่หว่าเอ้ย
เออต้องทวงกันต้องทวงกัน
ต้องช่วงไหนอยากจบแล้วอยากกลับบ้านไปนอน
แปลงการ์ตูนต่อ
ขอเลย ไปเลย คนหล่อพี่สามได้
ไปเลย ปล่อยเลย
ไปเลย
ปล่อยเลย
เช็คหนึ่งยูได้
อยู่ได้
ตั้งนี่แล้วกัน หมื่น เช็คสอง เช็คสามฮิว
อยู่ได้
ฮิวได้พลังไอ้นี่แล้วกัน เข้าโซ ได้ไม่เดียว
เช็คนี่มี
เลส
อะไรวะ
ลุกขึ้นมา อ่ะตีเลย
ไป
28
เช็คขีมือ
เฮ้ยเขาเช็คคีย์บวกหมื่น
เฮ้ยเก็บ6 หมื่นเอง
อันนี้ตี25
25
บวก5,000ตามจำนวนกิฟนะ
25กาดยากมากเลย
เดี๋ยว5,000ไม่ได้บวกอ่ะ
20ไป คุณจะเลือกอะไรที
ไป
ลบ 2คิ
43 สวย เช็คหนึ่งไม่มี เช็คสองไม่มี
ลบ2คิ
70ลบทำไม
เจอนะ
แต่ว่าแล้วก็กลับไปใต้กล่อง
เทิร์นเจอนะ
เอาเลย
เทิร์นเจอ
แต่โดราหายไป
ไลท์
เตอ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 
อ๋อใช่ก็ต้องหยิบนี่ว่าอย่าลืมแล้ว
เฮ้ยขอหยิบพิทักษ์ขึ้นมือ
สไตล์
โน
เอส
หยิบพิทักษ์ขึ้นมือเลยทีเดียวเชียวเฮ้ยสั่งมาแล้วเหรอ
เอ้ย
โอ้ย
ทิ้งมือหนึ่งใบ
แย่แล้วทุกคน เราก็เลิกจะ
ทิ้งการ์ดมือใบเลือกการ์ดจาก drop zone หรือ circle อื่นที่นอกเหนือจากช่อง van ไม่เกิน3ใบนำการ์ดเหล่านั้นเข้าสู่ damage zone ในช่องหงายหน้าจากจำนวนที่นำหงายหน้าทุกๆหนึ่งใบ unit แถวหน้าบวก10,000จนจบ turn ต่อจำนวน การ์ด trigger unit ที่เข้าทุกๆหนึ่งใบ
อ๋อ
บวกได้หนึ่งคือ normal อ่ะถ้าเป็น normal จะบวกหมื่น
อืม
ถ้าเป็น trigger จะบวกได้
อ๋อเหรอ เก่งอยู่นะเนี่ย
นี่แหละ normal นี่เสร็จแล้วฮิวทิ้ง
มันเหมือนสิ่งการโอนคนหนึ่งใบเลือกการ์ดจากดับเบิล
น้ำมาบวกหมื่น
โอเค
แวนบวก2ได้
unit แถวหน้าหมดคุณจะบวกหมื่นต่อจำนวน trigger unit ที่นำเข้าไปทุกหนึ่งใบ unit นี้บวกหนึ่งได้ เลือกการ์ดจาก damage zone คุณตามจำนวนการ์ดที่นำเข้า damage zone heal การ์ดไปนั้น เก่งเก่งเก่ง เก่งนี่แหละ เดี๋ยวไปหารูปมาใส่ให้
หน้าบวกหมื่น
แต่หาไม่ยากหรอกเป็นของใหม่อยู่ ไอตัวที่ลงมาทีหลังจะบวกไหม
ไม่บวก
อ๋อบวกแค่ตัวนี้
แล้วก็ skill ตัวนี้นะ นำอย่างนี้ไว้บนไว้ล่างสุดของกองการ์ดคุณ เมื่อมีการ์ดเข้าสู่ damage zone คุณสามารถชาร์จหนึ่งเลือกการ์ดจากและเลือก normal และ trigger เก็บเข้ากล่อง
เทคมันลงมาแล้วกดเลยปะหรือว่าไง
ชาร์จหนึ่ง อันไหน
ตัวเนี้ยหรือว่า
ไม่ ACT
อ๋อโอเค
เก็บสอง ไปก่อน อีกใบหนึ่งเก็บไว้
มันต้องบวกกี่ได้ได้หนึ่งหรือเปล่า
ฮะผมฮิว2ใบ
อ๋อ unique จะบวก
ถ้าเป็น normal
อ๋อถ้าเป็นน้ำมันจะบวกหมื่นเหรอ
ถ้าเป็น trigger จะบวกได้
อ๋อโอเค
ตี5ได้
อะไรเหรอ
37
เลย
เช็ค1คีแวนพลังข้าง
อืม เอาเลย
เช็ค2คีแวนพลังข้าง
อาจจะพี่เอาคิววางให้อ่ะ
คีแวนพลังข้าง
เออพลังข้างด้านล่างเนี่ยวะ
2ใบแล้วนะ เช็ค3คีแวนพลังข้าง
เฮ้ยเลี้ยงปะเนี่ย4 damage ละ
เหี้ย
ถ้าเช็คที่บันหนึ่งพี่แพ้เลย
เช็ค1เช็คใบหนึ่งเอ้ยเยอะ
ก็ 4 damage เช็คหนึ่งไม่มี เช็คสองพลัง van เช็คสาม เช็คสี่ stand บวก5,000
หมดหมื่นห้า
stand ตัวนี้ขึ้นมา ที่บวก15เนาะ เออบวก5ดีกว่า เออถ้ามีอีกเลนหนึ่งนะ
ตาย
โอ้ถ้าเมื่อกี้ไม่ได้เหี่ยวพี่กับเพนี่หว่าเท่าไหร่
เต้ 15 25 25 55
55
ตามม้ามา
ไม่ปามาไม่ปามา
ไม่เล่นม้า
ไม่เล่นไม่เล่นอีกาด
พี่ไม่เล่นม้าใช่ไหมเดี๋ยวโดนตำรวจจับ
ใช่เราต้องมาจับ เกตแตกต่างอันไหนวะที่มันเข้า4ใบวะ อีกาดที่นำเข้า4ใบ มีครบปะวะ มี1 2โอ้ครบนี่หว่าอ่ะตัวนี้เลย
กำลังอย่าเลิกนะ
ไม่เลิกอะค่ะเพราะว่าฟันแล้วทิ้ง เลือกการจากดับโซนคุณ4ใบนะที่มีเกรดแตกต่างกัน ก็ 0 1 2 3เกรดแตกต่างกันนะเข้าโซ
บวกไป15,000
บวกไป15,000เนาะ
30นั้น28 58
ก็อันนี้ก็บวกไปอีก15เป็นเท่าไหร่นะ
อันนี้58แล้วรวมแล้ว58นิดแล้ว
มีแล้ววะ
เกินมา3,000
โอเคจบไปแล้ว
จบ
มือเยอะซะด้วยฝั่งพี่อ่ะ
ห้าได้อ่ะ
5ได้ของพี่5ได้ก็จริงแต่ว่าแม่ง
พี่ก็สวย
ยังไงวะ วิ่งเข้าโซเอาเจอพี่จนหนึ่ง ไลท์
ห้าได้ให้มันออกให้มันรู้กันไป
แต่ ไม่ออกให้มันรู้กันไป
เขาไม่ไป ชิคกี้โอ้เย่
เฮ้ยอันนี้ก็ว่าอยู่ทำไมมันมือเยอะๆ
กลับไปตีโซน
<laughs> ก็ว่าอยู่ทำไมมือเยอะจังวะ เทคตัวนี้ก่อนความหนึ่ง จอมือหนึ่งใบ ขอทับไปเลย
แย่แล้ว
เทคตัวนี้ความหนึ่ง จอมือหนึ่งใบ
แย่แล้วทุกคนก็จะกระทืบเราแล้ว
เปิดแดนดาราเลย เปิดแดนดาราอันนี้ ตับอันนี้ ไอเก็บบวก2นะ โอ้ยมีพิทักษ์อยู่กลัวอะไร
อุ้ย
เมื่อกี้เช็คตั้งคีทั้งอะไร
ใบเดียวเอง
อย่าไปกลัวอย่าไปหยอง
กลัวไหนก็ดี
คอ เปิด5 1 2 3 4 5โอ้ย3ได้จริงเลย พอละเราจะไม่เล่นอะไรเยอะ
เอา
พอละพอละพอละ ตก3ได้ ไอ้นี่10 20บวกนี่บอก25เราไม่ได้อะไรแล้วแหละ เทพยักษ์
เข้ามา
ตี
ไป
เอ้าไม่พิทักษ์เหรอ เช็ค
เออร้าน
โอเวอร์ 100 ล้านให้คนนี้ก็ได้
มาแล้วบอกแล้วปล่อยไปทางไปก็ตอนนั้น
โจทย์หนึ่งนะ
อ่ะ
เช็คที่2เช็คที่3ไม่มี
บายบาย
บายบาย
หมดเกม เช็คหนึ่งนะ
ได้ไปเดียว
เช็คหนึ่งขี้หมื่น
เลส ลุกขึ้นมา70
70
ไม่มีได้
ไม่มีได้ ไปเช็คไม่มี
1,110,000
พิทักษ์ไปเถอะ ต้องคิดแล้วมาแล้วพิทักษ์
ปีความหนึ่ง ใช่ไหมความหนึ่งโซหก โซหก หนึ่งนะ1 2 3 4ต้องโซเกตที่ไม่เหมือนกัน5 6โอ้โล่งเลยพี ซ้ายมันลงมา
เท่าไหร่
28 38 48 58 68 78
78ก็100,000พอดีนะ เจนการ์ด โรงพยาบาล
เฮ้ย
ความสาม
พิทักษ์เหรอหรือว่าอะไรมันทำอะไรได้
มันฮิวในตัวได้ ความสามคอการ์ดจากช่องการ์ดคนหนึ่งใบคอลงมา30แล้วก็เจนการ์ดอีกใบหนึ่ง
ของพี่ตี78เนาะ
อันนี้ บอกว่าในการต่อสู้ที่ vanguard คู่แข่งโจมตี ถ้าจำนวนการ์ดที่คว่ำอยู่ใน zone มี2ใบหรือมากกว่าบวกอีก10,000ถ้าเป็นจำนวน3ใบหรือมากกว่าบวกเพิ่มอีก10,000เป็น20,000
เอาอะไรบอกเลยเอามาวางไว้จะไม่หลง
20,000เท่าไหร่แล้วเนี่ย30 30 50 50 60 75 75 87ของพี่อะไรนะ78
78
78
ใช่
78อันนี้87ใช่ปะ87เกินมา10,000
สามได้นะ
3ได้ไงของพี่70 78ใช่ไหมก็เป็น108,000ของผมเป็น117,000
เฮ้ยอันนี้พี่ลืมได้เช็ค
อ่ะได้ดิ
พี่ต้องได้ก่อนได้เมื่อกี้ปลายไปทักไปเนาะเช็คไม่มี อ่ะตีกาไหม
ฮะ
เอ้ยกาไปแล้วนะ
นี่ไง
มิดเหรอ
เกิน10,000เกินมา10,000
โอเค
มิด
เช็คหนึ่ง เช็คสอง ที่พลังข้าง
พลังการการสด
เช็คสามนะเช็คสาม คีย์พลังข้าง อันนี้ขึ้นมือเนาะ เช็คสามยังวะ สามละ ตีได้เช็คได้
เท่าไหร่
10 20 30 45 45 55
อ๋อเจนการ์ด อันนี้นะ skill นะมือ
เอาเลย
เมื่อการ์ด คุณสามารถทิ้งการ์ดใบนี้ในฐานะ heal ได้เพื่อในการจีการ์ด เหมือนเดิม20แล้ว อะไรวะ
สู้สุดใจว่ะ
<laughs> อันนี้เป็น30ปุ๊บ27 57ของพี่เท่าไหร่นะ45
ไม่ใช่45 55
55ใช่ไหม
30 45 50 55
55เป็น65นี่เท่าไหร่วะ30 57 65อันนั้นเป็น75เดี๋ยวนี้57 57 67 72ของพี่55 65มิด
ไม่ถ้าพี่เช็ค stand ได้นะ เช็คไม่ stand ว่ะผ่านเลย เอ้ย stand ไม่ออก
เทิร์นจั่ว ไป
มือ <laughs> เมื่อกี้เป็นตับเลย เฮ้ยโดนอีกแล้ว
ทิ้งมือ
อะไรวะอ๋อทิ้งมือหนึ่งใบอ่ะ เออ stand พี่ลง dam ไปแล้วนี่หว่า นี่เมื่อกี้เช็คได้ stand นะลุกขึ้นมา ล่างอวตารฉัน
หกได้
ได้เออ
โอ้บ้าได้แล้ว skill เก็บกับใต้กอง ชาร์จหนึ่ง เก็บ สติ๊กเกอร์แล้ว นี่ normal อยู่หนึ่งใบ
เราจะไม่ยอม <laughs> เราปล่อยไม่ได้ละเพราะเราก็ยืน5 dam ละ
เอาตีหกได้ไปเอาแล้วตีหกได้ วัดได้เปล่า
ไม่วัดเว้ยนี่เลย
โอ้มา
ทิ้ง
เขาดูดมาแล้ว
ดูดมาพิทักษ์
หกใบเลยนะ
เอาเลย
เช็คหนึ่ง เช็คสองเช็คสาม
โอ้โหจากบอด
เช็คสี่บุกมือบุกคีอีกหนึ่ง
เว้ยจะบอกขี้เออ ไม่พีก็พี่วะที่ตั้งแต่กันไปข้างหนึ่งกันนะ
เช็คห้า เช็คหกว่า
โอ้ยไม่เช็คโง่อะ
ตี 18
แปดเหรอ ขอ20
<laughs>
ขอ20ให้พี่ให้30เลย
เอ
โซหมดแล้ววะ โซไม่พอวะทำไงให้โซพอวะเอ้ยต้องกลับต้องกลับต้องกลับ
ไปไปไปเดี๋ยวมาเถื่อนอะไรแถวนี้อีก
มันต้องกลับนี่หว่าใช่ใช่พี่ลืม เอา turn พี่จนหนึ่งนะ
ผมดูเป็นตับเลย ไม่ลองกัดสดหน่อยอ่ะ
ไม่อ่ะ <laughs> พี่เก็บม้าพี่ถือม้าไว้ตั้งนาน บอสไอ้ นี่แหละไอ้แวนแม่งเลย <laughs> ชอบกัดตอนนี้ได้
อะไร
บอสอันเรน
ไม่มีให้กัดสดเราไม่ใช่หรอกตอนเนี้ย
โซบาผลรวมเกรดให้เป็น5โอ้ยเฮ้ย
ดูดิขี้เต็มมือเลย
อ่ะ เตือนอยู่แล้วแหละ ทำไงเราถึงจะ
มันละไม่มีอะไรเล่นละ
เดี๋ยวนะล่ะ1 2 3 4 5โอ้ยเจ๊กพี่ก็จะเอาแล้วว่ะโอ้5ได้
ไป
<laughs> ใจเย็นใจเย็นให้พี่เอ้ยเดี๋ยวนะ1 2 3 4 5อุ้ยอุ้ยเกือบแพ้
เมื่อกี้บอกเลยไม่มีอะไรแล้ว เอาเลย
ถ้าได้โอ้
โอ้โหกายไม่ไหวเราเก็บ <laughs> พลังขนาดนั้น
เอาแบบพี่เลย
นี่ต้องสับอีกเหรอ
สับเลย พี่อย่าตีแล้วพี่
ปัญหาคือ100 ล้านเขาออกไง
ปัญหาคือ100 ล้านออกใช่ใช่ตี70
เอาปล่อยเลยหาได้มา
1ยังจะยิงได้
นี่ได้เยอะเลยเลย
เฮ้ยพลังไอ้นี่แล้วกันอ่ะโยนไป มีคนแบบว่า เช็ค2เช็ค3เช็ค4เช็ค5คีพลังนี่
หนึ่งจัว
2 damage
สองไม่มีละ
โอ้ย
นึกว่า100 ล้านจะออก100 ล้านมีไหนวะ
เออ
นี่ไงไปถัดไป
อุ้ย อุ้ยถ้าเมื่อกี้ออกไว้แล้วนะ
ไม่ถ้าไอ้เคียเนี่ยอยู่ใน dam นะไม่ต้องกาดสดหรอก
เออ อ๋อ ไม่มีอยู่ dam
เออ
โอ้
ผมใส่มาสองใบแล้วนะ
พี่ว่าถ้ามันเอา dam มากาดแล้วก็ใส่ไปสามหรือสี่ไปเลย
ใช่
สองมันน้อยไป
ไม่ trigger ไม่มีอะไรให้ใส่ไง
เฮ้ยแต่ว่า มันก็หยิบจากดอกมาแปะได้เนาะ
ใช่หยิบจากดอกมาแปะได้
เออสองใบก็ได้เดียว
ผมก็ใส่เสียงสอง
ไปแล้วทุกคน